สวัสดีครับ เพื่อนๆรายการจิบกาแฟคุยดาบ วันนี้ก็วันที่ ยี่สิบเก้า แล้วเนาะเดือนห้า เวลาประมาณ เจ็ดโมงเช้าเนาะ ก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ อยู่ กรุงเทพนะครับก็ปกติ คนที่ทักจะมาเจอจะมาอะไรผมก็ไม่ค่อยอยู่เป็นที่เป็นทางนะครับก็ถ้าคนที่เข้าใจกันดีก็จะรู้ ก็ส่วนมากวัน อังคารพุธพฤหัสเนาะก็จะอยู่กรุงเทพ ศุกร์เสาร์อาทิตย์ จันทร์ ก็อยู่ ที่สุโขทัยประมาณนี้นะครับก็มี ภารกิจต้องมา ทำนะครับที่กรุงเทพบ้างบางทีก็อาทิตย์บางอาทิตย์ก็ไปเชียงใหม่นะครับแต่ว่าหลักๆก็จะอยู่สุโขทัย ก็ มี เอฟ ซี เนาะอยากจะ บอก ทักทายมาพูดคุยทาง Messenger นะว่าอยากให้ออก อี พี แบบเยอะนิดนึงอะไรเงี้ยครับก็ดีใจนะชื่นใจนะแต่บางทีมันไม่มีเวลาแล้วก็ของมันไม่ได้หาได้เอามาทำได้แบบทุกวันเนาะเมื่อก่อนก็จะออกอากาศ ประมาณ อาทิตย์ละครั้งเนาะช่วงนี้ก็คือถ้าวันไหนเสาร์อาทิตย์ว่างอาจจะทำให้สองวันเลยหรือว่าวันไหนกลางอาทิตย์ว่างเนาะก็จะทำให้ ชมนะครับ ก็อยาก คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับอยาก ชมดาบประมาณไหนหรือว่าเบื่อซ้ำๆที่ทำก็ ทักกันมาพูดคุยได้นะครับว่าเฮ้ยผมอยากชมดาบประมาณนี้ถ้ามีก็จะเอาให้ชมนะครับ ก็เป็นงานเป็นการรีวิวดาบนะบาง อี พี ก็ขายของเนาะ อันนี้ก็เอามารีวิวก็ได้ความรู้บ้างนะครับก็ก่อนอื่นใครที่ เพิ่งเข้ามาก็แนะนำตัวนิดนึงนะครับผมเอสุโขทัยเนาะ ก็รับซื้อขายแลกเปลี่ยนศาสตราวุธโบราณนะครับที่เป็นดาบง้าวหอกทวนนะครับ ให้ราคายุติธรรมนะครับ มีก็ทักทายเข้ามาสอบถามกันได้นะครับ คุณบอกมาเลยคุณจะขายเท่าไหร่นะครับ ถ้าผมซื้อไหวผมก็ซื้อถูกไปบางทีผมก็ให้ราคาเพิ่มนะครับไม่มีตกควายนะครับ แต่ ประเภทที่มา ให้เสนอเนี่ย บางครั้งบอกตรงๆนะเสนอไปแล้วเขาก็แคปหน้าจอเราเอาราคาเราไปเทียบเฮ้ยพี่เอให้เท่านี้นะพี่เอให้ หมื่นหนึ่งผมขอเพิ่มอีกพันหนึ่งได้ไหมอะไรเงี้ยแบบนี้เจอบ่อยนะครับ ก็คือเหมือนกับเห็นว่าเฮ้ยเราจะซื้อละดาบเล่มนี้น่าจะโอเคอยู่อะไรเงี้ย ก็เอาไปแห่ต่ออันนี้มันไม่จริงใจนะครับคุณอยากได้เท่าไหร่คุณก็บอกมาเลย หมื่นหนึ่งทุกคนที่ซื้อขายกับผมจะรู้ดีนะ ผมก็ไม่ได้ซื้อถูกกับใครเนาะแปดพัน เก้าพัน หมื่นหนึ่งคุณอยากได้ราคาไหนก็ซื้อมาถ้าเราไปต่อได้เราก็ซื้อนะครับถ้าไปต่อไม่ได้ก็ผ่านผ่านแล้วก็ผ่านเลยนะครับมาทีหลังก็ไม่ได้ราคาเดิมแล้วนะครับ โอเค วันนี้มีหัวข้อน่าสนใจเอาดาบมาให้ชมเล่มหนึ่งนี่ นี่เป็นดาบยอดนิยมหายากเลยนะครับ ดาบหลุบเงิน เกลี้ยงนะครับ ก็เป็นสกุลช่างลำพูนเนาะ ทีนี้ดาบหลุบเงินเกลี้ยงเนี่ยใครเป็นผู้ใช้นะครับดาบหลุบเงินเกลี้ยงเนี่ย มี เท่าที่เห็นนะครับแล้วก็ เท่าที่มีประวัติพอสืบได้เนี่ยมีตั้งแต่ ระดับดาบที่เป็นดาบ เขาเรียกอะไร ดาบ ระดับเจ้าชั้นสูงนะอย่างเช่นดาบเจ้าเมืองอะไรเงี้ยก็จะมีนะหลุบเงินเกลี้ยงที่เป็นดาบเจ้าเมือง รองลงมาก็เป็นดาบเจ้านายชั้นสูงอย่างนี้นะครับเพราะว่าทำไมเป็นดาบเจ้าเมืองเพราะสมัยก่อนดาบหลุบเงินเกลี้ยงเนี่ยมันเป็นดาบ มันหลุบเงินเกลี้ยงต้องเข้าใจนะมันมีทั้ง ล้านนาเนาะหรือภาคเหนือเราเนี่ยมีทั้งล้านนาแล้วก็มีทั้ง ล้านช้างเนาะที่เป็นหลุบเงินเกลี้ยงล้านช้างก็คือ ฝั่งอีสานฝั่งแม่น้ำโขงอ่ะนะครับแล้วก็ซ้ายขวาแม่น้ำโขงฝั่งลาวเนาะจะมีหลุบเงินเกลี้ยงเหมือนกันพอแยกได้นะครับ อย่างที่บอกมันเป็นดาบยศของ ของเจ้านายชั้นสูงแล้วกันนะครับ สมัยก่อนเขาก็จะ ทำเพื่อ อ่าเป็นเครื่องบรรณาการมาที่จากล้านนามาสยามจาก ล้านช้างมาสยามเงี้ยครับส่งเข้ามาใน พระราชวังเนาะส่งเข้ามาเป็นเครื่องบรรณาการก็จะมีว่าดาบดุลกี่เล่มดาบ หลุบเกี้ยงกี่เล่มอะไรเงี้ยครับแล้วก็ จะพระราชทานไปตามก็เรียกอะไร ไปตามข้าราชการชั้นสูงไปตามหัวเมืองต่างๆเนาะให้เป็นของพระราชทาน ก็เหมือนกับเป็นดาบพระราชทานไปเป็นตัวแทน ตัวแทนเครื่องหมายอะไรเงี้ยครับเครื่องหมายเหมือนสมัยก่อนมันไม่ได้มียศแบบที่ ชัดเจนเนาะเขาจะมีแบบเหมือนกับดาบพระราชทานผ้าพระราชทานให้นะครับเป็นของขวัญหรือเป็นอะไรที่ทำความดีความชอบอะไรประมาณนี้นะครับ ก็เลยค่อนข้างจะ เป็นของที่ ที่สูงนิดนึงนะครับหมายถึงว่าเป็นของที่ไม่ใช่เป็นชาวบ้านทั่วไปจะครอบครองได้นะในสมัยก่อนนะครับ อันนี้ก็ พอดีผมไม่มีมีตลับเมตรฮะพอดีเลย เนาะเอา เอา ก็ต้องมีตลับเมตรนะครับ เล่มนี้ก็เป็นดาบ ที่ ไซส์ที่น่าจะเป็นงานแบบ ดาบถือได้เนาะ ไม่ได้ยาวมากนะครับก็เป็นดาบไซส์ เจ้านายถือเจ้านายจะถือของ ยาวๆหนักๆไม่ใช่นะครับของยาวๆหนักๆนั่นก็เอาไว้ให้ให้ ลูกน้องให้อะไรถือสะพายให้นะครับ เล่มนี้ก็ <coughs> สามสิบสอง นิ้วนะครับ ยาวรวม สามสิบสอง นิ้วนะครับ มีน่าสนใจที่จะพูดก็คือเดี๋ยวถ้าคุณมองอย่างนี้นะ คุณมองไม่ออกเลยนะครับ เดี๋ยวมันดูใบดาบก่อนอ่า ใบดาบก็ทรงเป็นใบดาบสวยนะนี่ คือผมยังขัดไม่ดีเล่มนี้นะครับเนี่ยแต่เหล็กสวยมาก เนาะเป็นทรงปลายไว้เนาะ เนี่ยบางครั้งคน จะพูดเดี๋ยวจะพูดต่อไปคนอาจจะไม่เชื่อใจเอ๊ะทำไมมัน มันขายถูกมันมีตำหนิอะไรไหมอะไรเงี้ยครับเนี่ยเล่มนี้ผมลงขายอยู่นะแต่ว่าขายไปแล้วนะครับ ก็เอาเป็นว่าสมมติว่าดาบหลุบเงินเกลี้ยงเนี่ยเขาขายกันอยู่ หกสิบถึงเจ็ดสิบบาทเนาะ ถ้าเป็นงานสร้างใหม่ก็ประมาณต้นทุนก็ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ บาทนะครับงานบูรณะก็ประมาณนี้ งานบูรณะที่เอาแต่ใบนะใบอย่างเดียวนะมาหลุบใหม่เนี่ย ก็ต้นทุนก็ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ บาทเนาะเนี่ยเล่มนี้ผมขายอยู่ สามสิบ บาทกว่าๆนะ แล้วเป็นงาน งานงานบูรณะที่ ค่อนข้างบูรณะน้อยมากนะครับเนี่ยฝักเดิมหมดนะครับฝักเดิมนี่คือเงินเดิมเลยนะเนี่ยเงินเดิม ผมก็ปะ ของเดิมมีเงินมานิดนึงมันฉีกนะครับปะ อันนี้คือเหลาไม้ใส่เข้าไปนะครับเพราะฝักเดิมมันเก่ามากอายุเป็นร้อยปีแล้วข้างในมันแบบผุหมดเลยนะครับแล้วก็ฝักมันก็ ยุบลงไปหรือบีบีลงไปนะครับผมก็เหลาไม้ใส่ใหม่นะครับแล้วก็มีท้ายหายไปชิ้นหนึ่งก็ทำท้ายขึ้นมาใหม่อันนี้ถ้าไม่บอกก็ไม่รู้นะแต่ปกติผมก็จะ บอกหมดทุกรายละเอียดเพราะผมถือว่ามันไม่ใช่เรื่องที่ ที่หนักหนาสาหัสหรือว่าเป็นเรื่องที่ ที่เขาเรียกอะไรอะ เรื่องที่ไม่เหมาะสมนะเพราะว่าการบูรณะมาตามขนบเดิมเนี่ยผมว่าทรงคุณค่ามากแล้วนะครับเพราะว่าสมัยก่อนเขาก็ซ่อมอะไรกันหมดนะครับ แล้วก็ อันนี้ใบเดิมมาเลยนะใบเดิมฝักเดิมมานะเนี่ยใบเดิมฝักเดิมเนี่ยเป็นสนิมมันไม่ได้เป็นสนิมขุมนะมันเป็นสนิมผิวดำๆเนาะอันนี้พอดียังไม่ได้ขัดกระดาษทรายละเอียด แค่เปิดสนิมออกนะครับ แล้วก็นี่ชุดสำคัญ คอดาบ อันนี้คอกี่เหลี่ยมนะ หนึ่งสอง สามสี่ห้าหกคอหกเหลี่ยมเนาะ คอดาบจนถึงชุดเนี้ยมันของเดิมหมดเลยนะครับแค่ตอนนี้เอามาบูรณะคือว่าเอาแต่ท้ายมันหายเขาถอดไม่รู้ท้ายไปไหนสังเกตดูก็คือเนี่ยชุดเนี้ยชุดด้ามจับกับชุดเนี้ยกับท้ายบัวเนี่ย อันนี้คือบูรณะขึ้นมาใหม่นะครับบูรณะชิ้นนี้ขึ้นมาใหม่ ถ้ามองเนี่ยมองไม่ออกเลยนะเพราะว่า เราใช้ช่างฝีมือที่ ทำตามขนบโบราณจริงๆนะครับเนี่ย ก็คือไม่มีแค่ชุดนี้ที่ ที่บูรณะเนาะ ก็เป็นไปได้นะอย่างที่บอกผมของสมมติอาของ เล่มเนี้ยอาจจะมูลค่าราคากลางเนี่ยห้าสิบบาทกว่าๆเนี่ยผมก็ขายแค่สามสิบบาทกว่าๆนะ ลงขายอยู่วันสองวันก็ ก็มีคนสนใจนะแต่ก็เขาเรียกอะไรอ่ะ อาจจะยัง ยังจะหงิดตะหงิดเนาะภา <laughs> ษาสุโขทัยเอ๊ะทำไมมัน ไม่เคยไม่ได้ขายแพงอย่างที่เคยเขาขายกันหรือว่าไม่ได้ขายแพงอย่างที่ ที่ราคามันควรจะเป็น ก็บางอย่างผมได้มา ต้นทุนไม่แพงมากนะครับก็คือเรื่องนี้ซื้อมาอาจจะไม่แพงมากแล้วบูรณะอีกสักประมาณ นิดหน่อยอ่ะงดซื้อมา สองหมื่น เนาะสภาพเดิมบูรณะอีกประมาณหมื่นหนึ่งก็ทุน สามหมื่น ผมก็ขาย สามหมื่น นิดๆกำไรหน่อยเดียวก็ ถือว่าแบ่งปันกันไปนะครับเพราะว่าของพวกนี้ ต้องทำใจก่อนเลยไม่ใช่ทำใจต้องต้องชอบก่อนเลยอย่างผมเนี่ยผม ผมไม่ขายผมก็เดือดร้อนปกติ <laughs> นะ คนบางคนบอกเอ้ยไม่ขายก็ไม่เดือดร้อนใช่เขาไม่ขายก็ไม่เดือดร้อนก็ถูกเพราะว่าเขาเขาไม่เดือดร้อนเนาะแต่ว่าผมบอกว่าผม ไม่ขายผมก็เดือดร้อนปกติเนาะไม่ใช่ว่าขายดาบแล้วจะหายเดือดร้อน <laughs> ก็คุยกันเนาะเป็นสโลแกนประจำใจนะขายไม่ได้ก็เดือดร้อนปกตินะสโลแกนประจำตัวนะครับเนี่ยแต่ดาบมันสวยมากนะผมก็เสียดายหลายคนที่ตัดสินใจไม่ได้เนาะแต่ก็มีคนที่ก็เห็นคุณค่าเขารับไปละ เนี่ยด้ามต้องสิบสองนิ้วนะด้ามยาวสิบสองนิ้วก็คือว่าด้ามเขายาวชดเชยกับใบที่ ใบก็ไม่ได้สั้นนะใบก็เท่าไหร่เนี่ยใบ ใบดาบ สิบ ประมาณสิบเก้านิ้วนะครับสิบแปดนิ้วสิบเก้านิ้วหย่อนนิดนึงหย่อนไปหุ่นหนึ่งนะครับก็สิบแปดนิ้วกว่าๆเรียกสิบเก้านิ้วแหละ เนาะ ดาบก็ตั้งมาให้งามหงายอยู่แล้วนะครับเนี่ย ก็เป็นดาบที่งามหงายนะครับ บางอย่างที่ผมบอกแล้วบางจังหวะ คุณมีเงินคุณก็ไปหาซื้อไม่ได้นะ ถ้า ไปขอซื้อเขาหลายๆคนเขาไม่ได้ขายนะ เหมือนกับมีคนเนี่ยซื้อเล่มนี้ซื้อ ห้าสิบบาทหกสิบบาทเขาได้ไปแล้วเจ็ดสิบบาทเขาก็ไม่ขายคุณนะ <laughs> ซึ่งก็จะซื้อมาแค่สามสิบบาทเนาะเพราะว่าบางทีคนเรามันดูที่คุณค่าเนี่ย ใบสวยมากนะดาบ สันก็เป็นสัน สัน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 นูนนะครับเป็นสันนูนประมาณ แปดเก้า มิลนะครับ ดาบปีลึกๆก็จะเป็นสันนูนเนาะ สันนูนสันจั่วก็เป็นของลำพูนนะครับ นี่ก็มี มีแหวนเนาะมีลูกแก้วปกตินะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อี พี นี้ก็น่าจะ เนาะก็เอามาคุยเรื่องดาบดาบบูรณะนะครับก็คืออย่างน้อยเนี่ยเรื่องงานบูรณะเนี่ยเรา อันดับแรกเลยนะถ้าเป็นเขาเรียกงานบูรณะไม่ใช่งานสร้างใหม่คือคุณต้องมีใบดาบโบราณก่อนใบดาบเนี่ยใบดาบสวยๆใบดาบเก่าก็หายากมากนะทุกวันนี้แค่ใบดาบก็แทบจะไม่มีออกมาละนะครับ ก็ทำได้สองอย่างถ้าคุณอยากได้ดาบหลุบเงินเกลี้ยงแบบนี้นะคุณก็หาใบดาบมาทำทำได้สามอย่างคือหนึ่งคุณสร้างใหม่เลยคุณจ้างช่างตีดาบใหม่เลย แต่ถ้าคุณจะเรียกงานบูรณะเนี่ยคุณก็หาใบดาบมาใบดาบเก่ามาเนาะวิธีสองแล้วไปหลุบเงินขึ้นมานะครับ แบบนี้ มีช่างรับทำอยู่นะครับผมก็รับทำอยู่ อันดับสามก็คือคุณอาจจะต้องซื้อดาบหวายทั้งเล่มเลยที่ใบมันสวยๆเนาะแล้วก็เอาชุดหวายออกเอาแต่ใบไปหลุบอันนั้นก็จะทุนสูงขึ้นไปอีกแต่ถ้าอยากได้ใบสวยก็นับประมาณนั้นนะครับ ยากมากที่จะเจอดาบที่มัน มาสภาพผมเรียกว่าประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกัน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือมีใบมีฝักมีคอดาบแค่แค่ช่วงนี้หายแล้วไปบูรณะเนาะ ก็ถือว่าเป็นดาบ ที่ ทรงคุณค่าอีกเล่มหนึ่งนะครับเล่มนี้ก็ยินดีกับคนที่ได้ไปเนาะ ก็นานๆมีมาทีนึงนะครับบางทีซื้อดาบเนี่ยอย่างที่บอกบางคนได้ไปเฮ้ยทำไมพี่ขายถูกบางเล่มผมขายไป ราคา ยี่สิบสามสิบ บาทอะไรเงี้ยหมายถึงว่าเทียบเป็นแบบ หลักเนาะแต่จริงๆมันก็คือ สองสาม พันนั่นแหละ ที่ผมก็ขายอยากขายราคาถูกแล้วได้ซื้อมา สองพันห้าร้อย ขาย สองพันแปดร้อย เนี่ยคือถ้าบอกว่า ตอบแทนสมาชิกคือตอบแทนจริงๆถึงระดับเล่มนั้นจะมูลค่า สี่ห้าพัน อะไรเงี้ยครับมันก็มีบ้างแล้วแต่บางอารมณ์เนาะ อ่ามันคือวันนี้เอาขอแค่กาแฟแก้วเดียวอะไรเงี้ย เหมือนกันนะครับเล่มนี้ก็ไม่ได้ขายแพงนะพอดีกับคนดีใจคนที่ได้ไปเนาะเราได้กำไรนิดหน่อยแล้วก็เขาได้ดาบที่สวยงามไป ไปครอบครองนะครับดาบหลุบเงินเกลี้ยงนี่หายากนะทุกวันนี้นะครับก็ใคร ถูกใจก็ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเดี๋ยวมีอะไรจะมาทำให้รับชมอีก รับชมแล้วก็ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์นะครับคอมเมนต์พูดคุยมา ทักทายกันนะครับวันนี้ก็ทำให้ชมกลางสัปดาห์เนาะแล้วเดี๋ยวเสาร์อาทิตย์น่าจะมีของที่มาทั้งขายและทั้งที่มาทั้งโชว์ให้ชมนะครับ ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับผม